สวัสดีครับ ผมพลวัฒน์พงษ์พิพัฒน์ครับ อายุนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ ปี แปด เดือนเห็นจะได้แล้วครับ เรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมาประมาณ แปด เก้า ปีที่ผ่านมาแล้ว อาการเริ่มแรกเนี่ยปัสสาวะติดขัดนะครับ ตื่นกลางคืนตีสองตีสามนะครับเราจะตื่นทุกวันเลยครับ จนมีวันหนึ่งปัสสาวะไม่ออกครับ เราก็ฝืนนะครับขับรถไปหาคุณหมอเลยครับเรียกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดเลยครับปวดแต่ว่าปัสสาวะไม่ออกครับ พยาบาลนะครับเข้ามาเสียบสายปัสสาวะให้คือเสียบท่อสวนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าโอ้โหอาการเนี้ยอาการหนักมากนะมันอาจจะต้องถึงผ่าตัดเลยนะเพราะฉะนั้นคุณจะเอาท่อเนี่ยออกจากตัวเองไม่ได้ คุณจะต้องเอาปิดไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่เนี่ยนะครับประมาณสัก เจ็ดวันเลยทีเดียว แล้วค่อยกลับมาพบคุณหมอใหม่ ก็พอดี ได้มีผู้มีพระคุณนะครับที่ได้ได้ทราบข่าวนี้เข้าท่านก็บอกว่าไม่ได้ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องผ่าตัด ท่านบอกจัดโทเมซิ่งนะครับสองเม็ดสี่เวลาครับก่อนอาหารนะครับเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน ผมทานไป หนึ่งวันนั่นเองครับ ปรากฏว่าการปัสสาวะของผมเนี่ยไม่ติดขัดเลยนะครับ ถึงยาคุณหมอให้มาเนี่ยเราก็ต้องทานแต่ว่า ไอการที่เราจะต้องทานโทเมซิ่งต่อเนื่องก็ต้องมีนะครับ เราก็ทานโทเมซิ่งต่อเนื่องมาสองเม็ด ก่อนอาหารนะครับ เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนเนี่ยต่อมาอีกหนึ่งเดือนนะครับ เรารู้สึกว่าโอเคทุกอย่างเป็นปกติและตอนนี้เราปัสสาวะกลางคืนเราไม่ต้องตื่นแล้วนะครับ แล้วก็ปัสสาวะเป็นปกติตลอดทั้งวันเสร็จแล้วพอมี tomazing plus ขึ้นมาอ้าวปรากฏว่าประสิทธิภาพดีขึ้นอีก เราก็ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่บัดนั้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเราทานแค่เช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งเม็ดครับก็ทุกอย่างก็เป็นปกติครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ต่อมลูกหมากเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับชายทุกคนได้นะครับ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ขึ้นมาตามหลักวิชาการนะครับ ใครที่มีต่อมลูกหมากเป็นได้ทุกคนครับ เราควรจะดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ไม่ให้ไม่ให้เกิดการอักเสบขึ้นมาจะดีที่สุด นวัตกรรมสมุนไพรเพื่อสุขภาพของที่นี่ดีจริงๆครับ